ทักทายกันตอนเช้าหนึ่งสองสามสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีอีกหนึ่งรอบสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีอ่ะต่อมาสวัสดีวันนี้พบกันหนึ่งสองสามสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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 อีกหนึ่งรอบสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันชั้นได้พบเธอโอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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 เพลงสุดท้ายเพลง Hello Hello หนึ่งอะหนึ่งสองสาม Hello Hello, hello, how are you? I'm fine, I'm fine, I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I hope that you are too. Hello, kid, uh, hello, kitty hello, are you? Hello. แต่ก่อนที่จะไปทบทวนเรามาร้องเพลงกันหนึ่งรอบทบทวนเนื้อเพลงก่อนนะคะอ่ะชูมือขึ้นมาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมรูบันจงให้หนูรู้จักรูปร่างมันแตกต่างกันมาช่วยกันทำให้ว่องไวสามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสีม่มุมวงกลมคือลูกกลมกลมทายลูกบอลที่เราเล่นกันอ่าต่อไปเยอะม,มากต่อไปดูเพลงหนกเราจะทําไปพร้อมกับเพลงเลยนะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วป้หนึ่งสอง,ส,องสาม,สามยากตัวตามจังหวะเพลง à tiêm mưa thứ ba à nãy ไม่รู้ก่อนที่เราเล่นกันอะรอบสองเด็กทําเองได้ไหมคะรอบที่สองเด็กทําเองได้ไหมคะพร้อมอ่ารอบที่สองให้เด็กทําเองอ่ะมือขึ้นมาโอเคให้หนูรู้จัเดก รูชั่งมามาช่วยกันจำให้องไว้สามเหลี่ยมามเลี่ยมมีอยูสามาสามเหลี่ยมเยี่ยมมากกลมแบบนี้ก็ได้าครรปบอที่เราเล่นกัน จบแล้วเก่งมากเย่มากเลยปลบมือให้อ่าออาต่อไปเราจะมาเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนร,รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยวม,งมงยวงกลมโดยคุณครูจะวาดให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆช่วยกันนับนะคะแต่ละด้านมีทั้งหมดกี่ด้านกี่มุมอ่ะเริ่มเลยเริ่มจากรูปรูปแรกรูปแรก<อ>เห็ีนมือนะคะ รูปแรกคไออะไรเอ่ยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่ด้านช่วยกันนะับมุมครับม,มีทั้งหมดสามด้านคือด้านที่หนึ่งด้านด้านที่สองและด้านที่สามในส่วนของด้านจะเป็นเส้นในส่วนของด้านจะเป็นเส้นตรง หนึ่งสองสามอ่าแล้วในส่วนของมุมมุมคือมุมปลายแหลมนี่คือมุ <c oughs> มครับสามมุมที่หนึ่งมุมที่สองและมุมที่สามเยอะมาก <c oughs> ต่อไปรูป <c oughs> สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะคุณครูวาดรูป ต้องนีคุณครูว้าดรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะอันนี้คุณครูวาดรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะโธทัดครับจัตรับอันนี้คุณครูวาดรูปเออไม่ใช่จัตุรัสครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเยี่ยมมากเก่งมากครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองสี่เหลี่ยมถ้มันยาวมีทั้งหมดกี่มุมกี่มุมครกี่มุมครับ สี่มุมครับอ่าช่วนกันนะับมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามและมุมที่สี่อ่ามีทั้งหมดสี่มุมแล้วฉะนั้นจะต้องมีทั้งหมดกี่ด้านอือใชตครับสี่ด้านเช่นกันใช่ไหมคะหนึ่งสอง,ส,องสามและสี่โอเค รูปสุดท้ายคือรูปอะไรคะงรวงกลมวงกลมวงกลมมีมุมไหมมีจุดวงกลมมีมุมไหมคะไม่มีมเกิดไม่มีเลยก็ดอนอ่าวงกลมไม่มีมุมเลยนี่ลักษณะของรูปวงกลมชัดไหมหลูกไกลไปไหมค้าเราแบง่งอะไรนะคะอะไรนะชัดอยู่คะ่ะ ครับอยู่ค่บขอบคุณครับอ่าถ้าเราขีดเส้นตรงกลางหลายหลายเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าเราขีดเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งหมดกี่เส้นดีนะสี่เส้นอะคุณครูขีดทั้งหมดสี่เส้นโอ้ไม่ใช่เลยเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามและเส้นที่สี่เด็กๆเห็นอะไรในรูปวงกลมบ้างคะ เปลี่ยนรูอะไรในเพิ่มขึ้นมาสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมครับใช่เหมือนเมื่อวานเลยรูปคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนั่นเองหรือเหมือนถาดพิซซ่าใช่ไหมคะถาดพิซซ่าฮะกนอยู่ในถาดอบออกมาเป็นวงกลมเมื่อแบ่งส่วนออกมาก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายๆอ่ะทีนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้ กิจกรรมอะไรครับค่ะคุณครูมีกิจกรรมมาให้ใเด็กๆได้ทําโดยที่คุณครูไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าคุณครูจะให้ใเด็กๆไปหาสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านลักษณะสิ่งของนั้นจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับรูปร่างเหล่านี้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแต่อ่ะกิติวัตรเตรียมตัววิ่งแล้วกิต <laughs> ติวัตรเตรียมตัววิ่งแล้วนะ บอกคุณครูก่อนได้ไหมอะไรที่มีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปสำรวจดูซิกิติวัต์ตอบคุณครูได้ไหมกิติวัน์ไปสำรวจหรือยังอ่าไปแล้วคุณหนูครับถ้าคุณหนูเสียงใครเอ่ยเสียงกิติวัตร ใช่ถูกต้องผ้าคุณหนูสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะเป็นรูปเป็นผ้าเลยเนาะมีลักษณะคล้ายเป็นผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าวายุเจอไหมคะวายุเจอไหมคะโทรทัศน์โทรทัศน์เหรออ๋อโทรทัศน์ทีวีจอแบนใช่ไหมใช่ค่ัศน์เยี่ยมมากเยี่ยมมากอไปหาคนช่วยมา อ่ะต่อไปต่อไปสิ่งของในบ้านอะอะไรที่มีรูปร่างบางส่วนคล้ายกับวงกลมถ้าไม่ไปสำรวจบอกคุณครูได้ไหมฟอครับอะไรเอ่ยมีบางส่วนที่คล้ายกับวงกลมลูกบอลแสดงว่าที่บ้านมีของเล่นเยอะลูกบอลเยอะมากถูกต้องมีลูกบอลได้ลูกได้ กิติวัตรเจอไหมคะกิติวัตรเจอไหมยังไม่เจอยังหามไม่เจอยังหาไม่เจออะไรที่ให้ความเย็นเราอะ่ะอะไรที่กําลังพัดเราอยู่เฮ้ยพูดไปแล้วคอเขียน้รงต่ัลมโอเคเสียงแมวมาว่าพัดลมพัดลมใช่ไหมคะหน้าหน้าของพัดลมจะมีลักษณะเป็นวงกลม เนะส่วนใดส่วนหนึ่งของวงของพัดลมจะมีรูปร่างเป็นวงกลม,มต่อไปรูปสามเหลี่ยมล่ะสามเหลี่ยมอะไรด<ะ>ีไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเนาะแถวที่บ้านอ,ะ,อะไรดีมีอะไรนะลูกแซนด์วิชว,ว,วันนี้กิติวัตรกินแซนด์วิชเหรอคะใช่ไหม <laughs> จีนี้ของอ่าต่อมาคุณครูจะมีสิ่งของกําหนดให้เด็กๆแล้วเด็กไปหยิบมาจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับของคุณครูหรือเหมือนกับของคุณครูเลยก็ได้พร้อมไหมคะ Are you ready? o okay. อ่าพร้อมนะพร้อมนะสิ่งแรกที่คุณครูจะให้หาก็คือหนึ่งสองสาม กล่องนมอ่ะได้เวลาเด็กๆไปหยิบกล่องนมมานับเวลาดีไหมสิบเก้าแปดเจ็ดอ่ะวายุกระโดดมาหน้าจอเลยมาแล้วหกอ่ากิติวัตรว่า,ายัางไง <c oughs> สิบตามสงสัยดื่มนมโรงเรียนหมดแล้วก็เลยหากล่องไม่เจอ <laughs> สองมาหรือยังคะมาหรือยังมาแล้วอา,าวอดื่มมาด้วยเลยพี่วั์อาเดี๋ยวเรียนก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยดื่มกันเผื่อเราพูดไปพูดมาสำลักนมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจามเดี๋ยวไอนะคะเนาะโอเคชิ้นที่หนึ่ง่านไปเยี่ยมมากปลบมือให้เลยทำเวลาได้ดีมากชิ้นที่สองพร้อมไหมคะ e อ d ี <laughs> ิีนที่สองได้ทุก <2 S 1> อ,อ,อย่างครับผมได้ทุกอย่างครับผมหนึ่งสองสามเลียนชัดไหม<อ>เลียนชัดไหมคุณครูถืออะไรเขียนชัดไหมคะมันคืออะไรตู้เสื้อผ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้า <c oughs> อะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้านีค่ะอ่าขุดที่ว่านมาแล้วาอายุว่ายังไงวายุว่ายังไง มาแล้วเหมือนกันโอเคลักษณะของไม้แขวนนี่เขาเรียกว่าไม้แขวนไม้แขวนเสื้อไม้แขวนผ้ามีลักษณะเป็นรูปร่างเป็นยังไงคะมีลักษณะคล้ายกับรูปร่างอะไรเอ่ยเป็นสามเหลีย่ยมครับเยอะมากสามเหลีย่ยมสามเหลียหล่ยมค่ะอ่ะอันนี้ค่ะีิม ่มุมของไม้แถวนะไม้แหวนเสื้อเขาจะมีลมักษณะเป็นเส้นตรงเนาะอันนี้คุณครูดัดให้เป็นรูปร่างให้คล้ายกับสามเหลี่ยมอโอเคชินสุดท้ายชินสุดท้ายเราเหลือจามรูปอะไรเอ่ยเราเหลือรูปร่างอะไรเอ่ยวงกลมครับวงกลมครับต้องหพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะกําลังเล็งไปหาวงกลมอยู่ใช่ไหม หนึ่งสองสามอุ้ยสีสีเดียวกับผนังห้องเลยอะ่ะเปลี่ยนเป็นสีนี้เ,นเจอไหมเจอไหมขนาดเล็กขนาดใหญ่สีแตกต่างจากคุณครูได้หมดเลยแต่เพียงแค่ให้เป็นรูปว yeah. งกลมนี่มาแล้วรูปวนะง ขนาดใหญ่กว่าคุณครูอีกเออของกิติวัตรก็จะเป็นลูกบอลเลยของเกติภูมิก็จะเป็นลูกบอลสีเขียวอ่าเหมือนกันได้ทั้งคู่เลยได้ทั้งคู่เลยทำเวลาได้ดีมาก <Okay. S 1> คุณครูขอปรบมือให้เลย <Okay. S 1> อ่ะจากนี้เดี๋ยวเด็กๆไปลองสำรวจในบ้านดูว่าอะไรมันเหมือน สี่เหลี่ยมอะไรเหมือนสามเหลี่ยมอะไรเหมือนวงกลมนะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้เลยโอเคกิจกรรมการค้นหาสิ่งของของเราก็มีแต่เพียงเท่านี้จบเพียงเท่านี้อ่ะคุณครูขอฝากกิจกรรมอ่าสร้างสรรค์สร้างสารสรค์คุณครูมีกิจกรรมสร้างสารรค์ให้คุณครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้วาดรูปต่อเติมภาพ เหมือนเดิมหรือนะจะวาดข้าวของเครื่องใช้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอุปกรณ์ของใช้หนึ่งชิ้น,น,นที่เป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆหนึ่งชิ้นตามที่เด็กๆพบเห็นเลยเด็กๆเขียนตู้เย็นเป็นแบบไหนเด็กๆเขียนทีวีเป็นแบบไหนเห็นท่านลมเป็นแบบไหนเด็กๆวาดมาเลยส่งให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มนะคะ กิจกรรมต่อไปกิจกรรมต่อไปคุณครูจะให้ดูการทรงตัวในขณะที่เด็กๆวิ่งไปหาสิ่งของเด็กๆอาจจะไปชนนู่นชนนี่เดยกมีใครวิ่งไปชนอะไรไหมคะมีไหมมีใครเกือบล้มหัวข้ามมั้ยอ่าแสดงว่าเด็กๆร่างกายแข็งแรงคล่องแคล่วมากเลยอะคุณครูจะให้ดูคลิปวิดีโอตัวอย่าง ึ่งเด็กๆเคยเห็นแล้วแล้วเด็กๆได้ประเมินพัฒนาการไปบ้างแล้วเสียงชัดไหมคะเสียงชัดไหมค่ะชออ่าโอเคขอบคุณค่ะกิจกรรมนี้เป็นตัวอย่างวิธีการทรงตัวเดี๋ยวให้เด็กๆได้ไปปฏิบัติกันาผู้ปกครองด้วยนะคะนการหาคื่อ่ยัเด็ก ต่อปลายเท้าอ่าใครเคยดูแล้วคลิปวิดีโอนี้ครับผมครับผมครับวายุครับวายุครับกิติวัตรก็ดูแล้วเนาะทีนี้เราเดินทรงตัวในแนวเส้นตรงไปแล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆเดินต่อปลายเท้าเหมือนเดิมแต่ให้อยู่ในรูปวงกลม การเดินต่อไปเท้านั้นเดินอย่างไรเดี๋ยวมาทบทวนกันต่อกันก่อนเนาะลูกก็ตาต้นเท้าต่อปลายเท้าก่อนที่คุณครูจะเดินอ่าต่อไปลายเท้าให้นะเด็กคุณครูก็ได้วอร์มร่างกายอบอ,อุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้ว ได้เหรออาเมื่อกี้เด็กอบอุ่นร่างกายวอรมร่างกายไปแล้วโดยการวิ่งไปหาสิ่งของมาให้คุณครูเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมหรือว่าสนุกไหมลูกสนุกไหมคะอ่ดูตัวอย่างของคุณครูอ่าดูตัวอย่างของคุณครูอเป็นการเดินต่อไปเท้าโดยไม่กางแขนนะแขนแนบลำตัวเลยเดินในแนวเส้นตรง ันนี้คือตัวอย่างเดินในแนวเส้นตรงแต่เดินในแนววงกลมทําอย่างไรเดี๋ยวคุณครูทําเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะโอเคนะมตอูน่าคุณครู ี่นไม่ได้ไ,ได้เราต้องทำมือโอาใจข้าใจไม่เอ่ยใครเข้าใจแล้วทำมือโอเคหน่อยโอเคเราก็จะมีงานจะมีงานอยู่สองชิ้นก็คือวาดรูปอุปกรณ์ภายในบ้านที่มีลักษณะเป็นรูปร่านเลขาคณิต รูปออย่างได้อย่างหนึ่งหนึ่งชิ้นงานนะคะแล้วก็ชิ้นที่สองก็คือถ่ายคลิปวิดีโอการเดินต่อไปเท้าเป็นรูปวงกลมนะทำได้ไหมคะเด็กๆทำได้ไหมคะนะก่อนจักการเรามาร้องเพลงกันอีกหนึ่งรอบได้ไหมได้ร้องเองรอบหนึ่งสองสามสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม รูปัญจงให้หนูรู้จักรูปร่างมันแตกต่างกันมาช่วยกันจำให้ว่องไวสามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้านสี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุมวงกลมคือลูกกลมกลมวงกลมคือลูกกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน ยมาขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวายุสวัสดีครับกิติวัฒน์สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะคุณพ่บบายบาย